สวัสดีครับชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้แอดมินออกหมายนะครับผมพามากับทีมงานนะครับขึ้นภูเขานะครับวันนี้ ดูบรรยากาศนะครับผม ออกมาเขานะครับ หานกป่าภูเขานะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไง รอดูผลงานนะครับผม
จะนิ่ง
อืม
เพราะว่าเบิ่ง
มากันกับทีมงาน 3 คนนะครับ
ถ้าใส่ปั๊บนี่โอเคเลยได้นั่น
กำลังเลือกหมายอยู่นะครับว่าจะเอาที่ไหนดี
วาง หันตัวหนึ่ง ตั้งพุ่นตัวหนึ่ง
ผมมาต้นนี้นะพี่สันหมอแหง
ตกลงปรึกษากันอยู่นะครับว่าจะเอาตรงไหนดีนะครับ
เออในตัวนี้ ถ้าใส่ หันหนึ่ง
คุยกันอยู่บนภูนี่แหละครับ
ใส่พุ่นหนึ่งนี่
เออ
ได้เลย
รอติดตามนะครับผม
แม่นคน
ใช่วะ <coughs> เจ้าอยู่แถวแดงอยู่โอ้ยมันขามากินโอ้
อยู่บนภูเขาแล้วครับวันนี้ ไม่รู้จะเอาหมายไหนดีนะครับไม่เคยขึ้นมาเลยนะครับ มาตาม
วัดป่า
อาจารย์บอกมาตามทีมงานบอกนะครับผม
ผาน้ำ
กำลังเลือกหมายอยู่นะครับ ว่าจะไปหมายไหนดีนะครับ ดูบรรยากาศครับผม อยากได้สักตัวนะครับ มันก็ต้องค้นหาเอาล่ะครับว่าจะเป็นยังไง บรรยากาศดีนะครับ เอาหมายนี้แหละครับผม เลือกหมายแล้วเอาตรงนี้เลยล่ะครับ จะเป็นยังไงก็รอรับชมได้นะครับผม บรรยากาศ นู่นคนหนึ่งก็เดินไปแล้วนะครับคนหนึ่งเดินไปใส่แล้วนะครับอาจารย์ท่านหนึ่ง พี่ชายแอดมินนี่แหละครับ นี่ก็คนหนึ่งนะครับผมทีมงานนกเขาใหญ่ของเรา พเนียดด้วย ผูขาด้วยนะครับผม ส่วนแอดมินก็นกกระโจมตัวเดิมแหละครับ เจ้าร้อยครับผมพาลูกชายมาออกอีกแล้วครับวันนี้ ก็มีพอมีเสียงขันบ้างนะครับ แต่ต้องจับจุดเอาละครับไม่เคยมาสักทีนะครับไม่มีใครเคยมานะครับมาด้วยกัน3คนนี้ ถามเข้ามาเอานะครับ ไปแล้วครับแอดมินจะไปคนสุดท้ายนะครับไปทีละคนทีละคน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงวันนี้สายป่าภูเขานะครับวันนี้ ที่บ้านสายลวด อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มาแล้วครับตัวหนึ่งคารมก็โอเคอยู่นะครับแต่ไม่สู้นกต่อเรานะครับ มาสู้สักพักละครับไม่ยอมลง อาจจะใส่ไม่ถูกที่ด้วยล่ะครับ อาจจะย้ายไป หาที่ใหม่แล้วครับเพราะว่าแอดมินไม่รู้เลยนะครับไม่เคยมาเลยก็ต้อง ใส่หาเอาละครับว่า ถิ่นนกอยู่ตรงไหนนะครับ แต่นกเยอะนะครับวันนี้นกป่าเยอะแยะอยู่นะครับ แต่ยังไม่ลงครับยังมาอยู่นะครับต่อเสียงอยู่ไล่เสียงมาอยู่ พอมาใกล้ๆก็ไม่ยอมลงครับ ลูกชายก็ จัดไปชุดหนึ่งแล้วนะครับยกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวจะให้น้ำให้อาหารเขาสักพักนะครับ วันที่3แล้วนะครับออกหมายของลูกชายตัวลากครับ เดี๋ยวต้อง พักก่อน พักยกก่อนครับผม คนก็เหนื่อยนกก็เหนื่อย ไม่ได้
โอ้บ่ไหว
ว่าไหวเป็นยังไง
หมาสิแหบเอาดี้
โอ หมานะครับพี่ชายเจอหมานะครับเหมือนแอดมินเมื่อวานเลยนะครับ
นี่นางไก่
ฮะ
นี่จะนางไก่
ดีอยู่ใกล้เนาะพี่เนาะโอ้ยเกือบอีกแล้ว
เซ็ตแล้ว
เหมือนเมื่อวานเลยนะครับเมื่อวานแอดมินก็ไล่หมานะครับโอ้ย อาจารย์เหน่งไปทางไหน
ใต้สวนยางมันน่ะ
อ๋ออยู่ท้ายสวนยางพูนใกล้ๆพุ่น โอ้ ว่ะ ยังนะครับยังไม่มีแต้มอีกแล้วนะครับผมวันนี้ เดี๋ยว รอไปเรื่อยๆล่ะครับให้ได้แต่ออกครับหมานไม่หมานว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> กำลังเดินขึ้นมาครับ เซียนหนิงกำลังเดินขึ้นมาครับผม ยังได้อาจารย์
ไม่ไล่ไม่ไล่ครับไม่ไล่
โอ้ไม่ไล่นะครับ มาแล้วนะครับ
ลงห่างๆครับลงห่างๆไม่สู้นก
อ๋อลงห่างๆนะครับผม ทีเด็ดนะครับตัวนี้ สงสัยจะกินข้าวก่อนละตาเฮ้าเนาะ
ครับผม
กินข้าวกินน้ำก่อนละครับค่อย
ไม่ไล่ครับไม่ไล่
ว่ากันใหม่
ลงห่างๆไม่ลบครับ
ลงห่างๆเนาะไม่เข้าประชิดเนาะอาจารย์
ครับ
ใส่ต้องหาอะไรกินข้าว
นี่ลงไก่เลยเด้
ก่อนนะครับ ฮะ
ลงไก่เลย สี่ขา
ฮะ อย่างนะ
ไก่เลย
โลไก่โอ้สี่ขานะครับพี่แกยัง โกรธ สี่ขาอยู่นะครับ
โอ้ยกำลังทางน่ะเสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยว กินข้าวกินน้ำก่อนนะครับพักนกพักคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อย ว่ากันต่อว่าจะไปทางไหนนะครับ กินข้าวกินน้ำนะครับผมนี่แหละครับกินข้าวปลาของแท้ กินข้าวกินน้ำครับผมเดี๋ยวค่อยลุยใหม่ มีหยังก็กินไปล่ะครับ
สายโสดสายโสด
มีหยังก็กินไปครับผมพี่น้อง กินข้าวกินน้ำ เดี๋ยวลุยต่อ
เห็นหน้ากันเป็นโจรไหม
บ่เป็นหยังเฮาสายปลาสายล่าเฮาจังใดก็ได้
น้ำไหลลงจากเขาเลยได้หัน
ฝนตกครับผมโอ้ย ยังหาที่ใส่ไม่ได้เลยนะครับผม ฝนตกซะก่อนนะครับ
นั่นเล่นคนเนี่ยคุณ
ฝนมาแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนเขา ฝนเริ่มมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ย ไม่มีที่ จะหลบแล้วครับไม่มีที่จะเข้าแล้วตอนนี้ ขวาเป็นบ่ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วนะครับ ฝนก็ตกนะครับผม ขับรถไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ ฝนเริ่มซาบ้างนะครับ ใส่มันทั้งฝนนี่แหละครับ เดินไปแล้วนะครับพะเนียด เปลี่ยนจากนกผูขาเอานกพะเนียดไปนะครับ บรรยากาศโอ้ นู่นครับคนหนึ่งใส่ในป่ายางเลยนะครับ ครับ กำลังใส่นะครับ หลังจากกินข้าวมาเจอฝนเล่นงานนะครับ ไม่รู้ละครับถ้าจะเป็นยังไงเราก็มาแล้วก็ต้องใส่ละครับ นกก็พอมีอยู่ครับจะสู้หรือไม่สู้ไม่รู้บรรยากาศก็ตามที่เห็นเลยครับ ฝนตั้งท่าจะตกอยู่เรื่อยนะครับ ตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดนะครับ รอดูนะครับ จะออกมายังไงไม่รู้ล่ะครับ นั่งลุ้นกับพี่สองคนนะครับ ตอนนี้มีนกป่ามาบ้างแล้วนะครับ ใส่มันอยู่ทุ่งนาโน่นนะครับ แต่มานั่งซ่อนอยู่ในป่ายางนะครับ ว่าไงพี่ คือบอ
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วนะครับพี่บอกว่าลงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะสู้นกต่อหรือเปล่านะครับ ลงไปในทุ่งนานะครับยังไม่เห็นเดินยังไม่ได้ยินเสียงขันเสียงโคเลยนะครับนั่นฟ้าก็ร้องแล้วนะครับทีนี้ นกป่าลงไปข้างๆนกต่อแล้วนะครับไม่รู้จะเป็นยังไง รอติดตามนะครับผม ถูกแล้วนะครับผม ถูกแล้วนะครับ เห็นบินจากทุ่งนามาตกลง ป่ายางพารานี่แหละครับ รอรับชมนะครับผม ไม่รู้ว่าจะตกตรงไหนนะครับ โอ้นู่นครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ โอ้มาไกลเหมือนกันนะครับ หนึ่งแต้มครับผม นกป่าภูเขาครับครั้งแรกที่ต่อได้นะครับผม3 นิ้วนะครับผมตัวนี้ไม่รู้ว่าขันยังไงนะครับ เห็นแต่บินมาบินมาก็ บินมาเกาะข้างๆก็ลง แล้วก็เดินขึ้นก็สู้เลยนะครับ ถูกเลยนะครับ ครั้งแรกครับที่ต่อได้นกภูเขานะครับ ถูก3 นิ้วนะครับผม โอ้1 แต้มครับ ใส่ถุงเรียบร้อยนะครับผม โอ้ ลายหมึกดำดีนะครับผมตัวนี้ สอหมึกดำดีมากนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะใส่เอาคืนชุดใหม่ใส่เลยนะครับใส่ที่เดิมเลยนะครับ รอรับชมต่อเลยนะครับผม ใส่เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวเดิน ไปปลดคืนอยู่ ที่ป่ายางเลยนะครับ ใส่คืนชุดใหม่เสร็จแล้ว รอลุ้นกันต่อไปครับ1 แต้มแล้วนะครับผม ต่อไปก็จะนั่งปลดคืนกันนะครับ เอาคืนชุดใหม่ใส่ไปแล้วนะครับ คืนหวานหมานเจี๊ยบครับผม เก่งกองทิพย์จัดให้ครับ เดี๋ยวแก้คืนก่อนนะครับแล้วค่อยนั่งลุ้นรออีกเผื่อมีมาอีกนะครับผมหมายเดิมเลยครับ ของพี่ชายนกก็เข้ามาติดแล้วนะครับ ทำใส่กันสู้ใส่กันแล้วนะครับ พี่ชายแกยืนลุ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะลงหรือเปล่านะครับ ฝนก็ลินลินมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้เงียบนะครับ เงียบไปหมด ฝนก็ลินลิน แต่1 แต้มแล้วนะครับผม สนับสอดำดีนะครับตัวนี้ รอลุ้นกันครับรอลุ้นอีก ยังไม่รู้ว่าจะ มีแต้มกลับอีกหรือเปล่านะครับ ฝนก็ตกมานะครับ เริ่มมาคุยกันแล้วนะครับ จะเอายังไงดีนะครับ เป็นไหนทางผลเป็นไหน
เงียบครับ
โอ้เงียบ ของพี่เขาก็ลงอยู่นะครับ นกป่าก็ยังลงอยู่ก็เลย จะเก็บก็ยังไม่กล้าเก็บนะครับ เพราะว่านกป่ายังโต้กันอยู่นะครับ นี่นะครับ สายต่อนะครับ ลุย ฝนตกก็ไปนะครับ ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ขอให้แต่ได้ออก สนุกสนานกันไปล่ะครับ ถ้าวันไหนหยุดงาน ระหว่างขับรถหาไม้ที่ใส่นะครับ พอดีมาเจอนกตีตะไลอยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยจอดให้ ทีมงานลงไปใส่ครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ รอรับชมนะครับผม นะครับ จะเป็นยังไงรอรับชมนะครับ แอดมินก็จะนั่งรอกับพี่นะครับ ให้อาจารย์หนึ่งลงไปใส่คนเดียวนะครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับ รอรับชม นั่งลุ้นอยู่นะครับ ลุ้นกันอยู่นะครับว่า จะลงหรือไม่ลงนะครับ จบภารกิจครับผมวันนี้ พอแล้วนะครับค่ำแล้วฝนจะมาแล้วดูน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่สัน ดูนะครับโอ้กลับแล้วนะครับผม พ่อได้มวนครับพ่อได้มวน พี่สันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์สวัสดีครับ